เรียงลำดับจำนวนจากค่ามากไปหาน้อย แล้วหาว่าจำนวนที่มีค่ามากกว่าจำนวนตรงกลางอยู่เศษสามส่วนสี่คือเท่าไหร่นะครับโอเคเศษส่วนที่เขามีให้สามจำนวนนี้เดี๋ยวเราจะเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนะครับแล้วหาจำนวนตรงกลางให้เจอนะครับตรงนี้ยังไม่ได้เรียงนะครับอันนี้เขาให้มาแล้วคราวนี้พอหาจำนวนตรงกลางเจอแล้วก็เขาบอกว่าแล้วหาว่าจำนวนที่มีค่ามากกว่ามากกว่าคือเพิ่มขึ้นถูกไหมครับมากกว่าอะไรมากกว่าจำนวนตรงกลางอยู่เศษสามส่วนสี่คือเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าเราหาจำนวนตรงกลางเจอเมื่อไหร่นะครับเราเอาไปบวกสามส่วนสี่จบเลยนะครับแค่นั้นเองโอเคคราวนี้การที่เราจะไปหาอ่ะเขาเรียกว่าการที่เราจะเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยเนี่ยบางคนก็รู้สึกโอ้ จำไม่ค่อยได้ทำไม่ค่อยได้เหมือนกันครูนะฮะเด็กป หกนะครับเด็กป หกเนี่ย ก็ ถ้าเราวิเคราะห์เศษส่วนที่เขาให้มาแล้วเนี่ยมันมีส่วนไม่เท่ากันทั้งสามตัวเลยแต่เลขเก้าเลขสิบสองเลขแปดเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นเลขที่ไม่ไม่ได้ เป็นเลขสวยครับประมาณหนึ่งก็เอาอ่าเดี๋ยวคุณครูไล่จากเลขน้อยแล้วกันเนาะแปด เก้าแล้วก็สิบสองเราเอามาหาคอรนอก่อนครับอันดับแรก เพื่อเราจะดูว่าถ้าเราท่องสูตรคูณแม่เก้าไปเรื่อยๆแม่สิบสองไปเรื่อยๆแล้วก็แม่แปดไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะไปพบกันที่เลขอะไรนั่นนะคือคอรนอหรือผลคูณร่วมกันที่น้อยที่สุดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมาหาคอรนอก่อนนะครับครูก็จะเอาแม่สี่เลยอะสี่ สอง แปดชักเก้าลงมาสี่ สาม สิบสอง อ่าแม่สามต่อนะครับ สาม สาม เก้า สาม หนึ่ง สาม อ่าหารต่อไม่ได้ละนะครับคือคอรนอเนี่ยอนุญาตให้ถ้าตัวไหนที่หารไม่ได้เนี่ยชักลงมาได้แต่หอรมอไม่ได้นะครับหอรมอไม่ได้แต่คอรนอเนี่ยเขาอนุญาตนะครับเมื่อกี้กูใช้แม่สี่เนาะสี่ สอง แปด เก้าหารไม่ได้เนี่ยชักลงมาได้หนึ่งตัวชักได้นะครับ โอเคคราวนี้ในเมื่อเป็นคอรนอเนาะ ไอ้ที่เป็นทั้งหมดเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาคูณกันเพื่อหาคอรนอนะครับก็จะได้เป็นสี่คูณสามคูณสองแล้วก็คูณสามนะครับแล้วก็คูณหนึ่งอ่ะ สี่คูณสามคูณสองคูณสามแล้วก็คูณหนึ่งโอเคนะครับ คูณกันซิได้เท่าไหร่สี่ สาม สิบสอง สามคูณสองได้หก สิบสองคูณหก เจ็ดสิบสองไหมโอเคเราได้แล้วนะครับคอรนอ คือเจ็ดสิบสองนั่นหมายความว่าถ้าเราเปลี่ยนตัวส่วนเนี่ยให้เป็นเจ็ดสิบสองทั้งหมดเราก็จะเปรียบเทียบด้านบนหรือตัวเศษได้ว่าใครมากกว่าใครนะครับโอเคเราเริ่มต้นตัวแรกเลยนะครับ อ่าเศษสี่ส่วนเก้าเนาะเราก็ไปคูณเก้าคูณอะไรได้เจ็ดสิบสองล่ะอืมเก้าแปดไหม เก้าแปด เจ็ดสิบสองไหมเก้าแปด เจ็ดสิบสอง อ่าก็จะได้แปด สี่ สามสิบสอง เก้า แปด เจ็ดสิบสองตัวแรกได้เรียบร้อยนะครับต่อมาห้าส่วนสิบสองคูณ สิบสองคูณอะไรได้เจ็ดสิบสองครับ สิบสองคูณหก เจ็ดสิบสองไหม สิบสองคูณหก เจ็ดสิบสองนะครับ ห้า หก สามสิบ สิบสองคูณหก เจ็ดสิบสอง ส่วนเท่ากันแล้วสองตัวเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบด้านบนนะว่าใครมากกว่าใคร นะครับ ต่อมาเป็นเลข เจ็ดส่วนแปด เจ็ดส่วนแปดก็ต้องคูณ เก้าส่วนเก้าไหมครับ เก้า แปด เจ็ดสิบสองเนาะ เก้า เจ็ด หกสิบสาม แล้วก็ เก้า แปด เจ็ดสิบสอง เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเลขเหล่านี้มาเปรียบเทียบกัน นะครับ โอเค อ่ะ เรียงลำดับนิดนึง เราจะเรียงลำดับ เดี๋ยวนะคุณครูขยาย เรียงลำดับจากมากไปหาน้อยใช่ไหม มากสุดอะไรครับเนี่ย ตอนนี้ส่วนเท่ากันแล้วนะ มากสุดนี่ มากสุดเนาะ ก็จะเป็นตัวนี้ ซึ่งก็คือเจ็ดส่วนแปด เพราะฉะนั้นเราจะได้ตัวแรกคือเจ็ดส่วนแปดนะครับ ต่อมาอันไหน สามสิบสองกับสามสิบ สี่ส่วนเก้ามากกว่า ก็จะได้สี่ส่วนเก้า แล้วก็ที่เหลือก็เป็นห้าส่วนสิบสองนะครับ เนี่ย เจ็ดส่วนแปดมากสุด เพราะว่าเมื่อทำส่วนให้เท่ากัน เจ็ดส่วนแปดเนี่ยคือหกสิบสามเลยนะครับ สี่ส่วนเก้าอยู่ตรงกลาง เพราะว่าเศษสี่ส่วนเก้าเนี่ยเป็นสามสิบสอง ส่วนห้าส่วนสองเนี่ยเป็นสามสิบเอง เพราะฉะนั้นสี่ส่วนเก้าอยู่ตรงกลางนะครับ เราไฮไลท์นิดนึง อ่า เป็นสีชมพูเลย คราวนี้ จำนวนที่มีค่ามากกว่านะครับ มากกว่าจำนวนตรงกลางอยู่สามส่วนสี่ เพราะฉะนั้นเราก็เอาเศษสี่ส่วนเก้าครับนักเรียน ไปบวกเศษสามส่วนสี่ ได้เท่าไหร่จบแค่นั้นเลยนะครับ การบวกเศษส่วนจะต้องทำส่วนให้เท่ากันนะครับ ตอนนี้เก้ากับสี่เนี่ย สี่คูณอะไรได้เก้าไม่มี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรานำ อ่า เก้ากับสี่มาคูณกันเป็นเก้าสี่สาม อ่า เก้าสี่สามสิบหกเนาะ ก็ ทำให้ส่วนเท่ากันเลยนะครับ ก็ได้เป็นสี่ส่วนเก้านะครับ คูณ อันนี้ก็จะเป็นคูณสี่ส่วนสี่เลยนะครับ แล้วก็บวกเศษสามส่วนสี่ อันนี้ก็จะเป็นคูณ เศษเก้าส่วนเก้าเลยนะครับ สี่ สี่ สิบหก เก้า สี่ สามสิบหกนะครับ บวกสาม เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด แล้วก็เก้า สี่ สามสิบหกนะครับ ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะบวกตัวเศษนะครับ อ่า สิบหก บวกกับยี่สิบเจ็ดนะครับ สิบหก บวกยี่สิบเจ็ด อ่า เดี๋ยวทดนิดนึง เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เศษสามทดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สิบสาม ก็จะได้เท่ากับสี่สิบ อ่า เศษสี่สิบสามส่วน สามสิบหกนะครับ ส่วนสามสิบหกเนาะ อ่า มันเป็นเศษเกินนะครับ อ่า ลองแปลงเป็นจำนวนคละหน่อยไหม สามสิบหกคูณหนึ่งได้สามสิบหกนะครับ แล้วเราก็เอา สี่สิบสามไปลบสามสิบหก หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้เจ็ดนะครับ ก็เป็นนี่ จำนวนเต็มหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสามสิบหกนั่นเองนะครับโอเคอันนี้คือจำนวนที่มากกว่าจำนวนตรงกลางอยู่เศษสามส่วนสี่นะครับ โอเคก็ระมัดระวังนะครับเวลาเราทำโจทย์ที่ดูเหมือนจะไม่ยากเนี่ยก็ระมัดระวังอย่าให้มันผิดพลาดไปนะครับจะได้ไม่เสียคะแนนหรือไม่เสียโอกาสไปนะครับ โอเคนะตรงจุดไหนที่มีคำถามนะครับก็สามารถพิมพ์คำถามเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ